ฝึกจิตใจให้สงบระงับ
เขามางาน ดูผมอ๋อ
เมื่อจิตสงบเป็นสมาธิแล้ว
ผมดูคนเดียว
ปัญญา ความรู้
มีใครป่วยว่า
ความเข้าใจ
นายกยังมีคนป่วยอ่ะ
ในกองสังขารก็เกิดขึ้น
เองทำอยู่คนเดียวอ่ะ
มองเห็นทางร่างกายเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ทนอยู่ไม่ได้ เป็นอนัตตา ไม่มีตัวตน ไม่มีสาระ เราห้ามไม่ให้แก่ก็แก่ เราห้ามไม่ให้เจ็บก็เจ็บ เราห้ามไม่ให้ตาย
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นี่ครับพระพุทธ อิมังสุปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทกังวรังพุทธัสสะปูเช มะครับต่อไปถวายพระสงฆ์ อิมานิ มายังคันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสะปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
นะครับก็จะเดี๋ยวก่อนได้เลยครับ
ปฏิบัติให้เกิดให้มีขึ้นในตัว ก็คือ เราปฏิญาณตนไว้แล้ว สอง เราก็ถวายทาน เสียสละ ไม่ว่าจะเป็นเวลา เสียสละ อาหารปัจจัย นำมาถวาย พระภิกษุสงฆ์ แล้วก็อย่างที่สาม เราก็มา สวดมนต์ ระลึกถึงบุญคุณ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า สิ่งที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัส ได้สอน เราเวไนยสัตว์ เราก็ได้สวดคำที่พระพุทธเจ้าได้เคยตรัสไว้ และสุดท้าย เราก็มานำสิ่งที่ พระพุทธเจ้า ทรงสั่งสอน นำมาประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดให้มีขึ้นในตัวตน ก็คือ มาดู จิตใจ มาดูความเป็นจริง ที่เกิดขึ้นโดยละกิเลส ก็คือปล่อยวาง อดีต ที่เกิดขึ้นแล้ว ปล่อยวาง อนาคต ที่ยังไม่เกิดขึ้น สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นชราพุชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทัชชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับ กุศลผลบุญ ให้ถ้วนทั่ว ทุกตัวสัตว์เทอญ ต่อไปเตรียมกรวดน้ำใครมีที่กรวดน้ำ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ติ อายุโกภวะอภิวาทนาสี เรสนิจังวุธาปัจจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังรัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาทุกขโรคภยาเว ราโสกาสันตุจุปัตตวา เนกา อันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชยสิทธิธนังราคังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภ คังวุฒิจะย สตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเว นะสทาโสติ ภวันตุเต
ขอบคุณพระเจ้าทุกท่านนะครับ